แกต้องถอยมาเป็นผู้ดูไง ถ้าแกดูหนังหนังจบแล้วก็จบกันไหม
จบครับ
แกโกรธเกลียดผู้ร้ายไหมมันก็เกลียดอยู่ในสัญญาแต่ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใคร
ครับ
แต่ถ้ามีคนถามเฮ้ยผู้ร้ายเป็นไง โอ้โหแม่งกูไม่ชอบอย่างนั้นบ้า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 ไปนั่นเพราะ
ใช่
ว่ามันฝังอยู่ในสัญญาของแกนะครับ
อืม
นั้นการดูกายเนี่ย ท่านต้องเป็นผู้ดู ท่านเป็นผู้แสดงมาอย่างยาวนานแล้ว ถอยมาเป็นผู้ดูการแสดงซะบ้างงั้นการที่จะเป็นผู้ดูการแสดงท่านก็ต้องดูเริ่มดูกายเนี่ยก็เริ่มดูที่มันเยือกเข้ายืดออกหายเข้าหงายออกต้องหัดดูมัน ถ้ามันดูอย่างนี้ดูทั้งมวลไม่ได้ก็ต้องถอยกลับมาแบบ สร้างความรู้สึกตัวตั้งแต่ตอนเช้ารู้สึกตัวเนี่ยหลับตาเลยไม่ต้องลืมตา เนี่ยเรากำลังลุกขึ้นมานะเนี่ยเป็นดูง่ายที่สุดก็คือเรากำลังดูรูปที่มันกำลังแสดงอยู่ ดูรูปที่มันแสดงอยู่
ครับ
หลับตาเลยก็ได้ตอนนี้ก็ได้เนี่ยถ้าท่านหลับตาท่านรู้สึกเนี่ยมันเรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้แต่มันไปใช้กับผลมวล แบบองค์คาพยพใหญ่ๆเลย นะครับเราอย่าไปรวบกินรวบทั้งหมดก่อน นี่เอาแค่ดูเนี่ยเหลียวซ้ายเหลียวขวานะครับจนกระทั่งลืมตาถึงลืมตาก็ยังเพ่งดู ไม่เพ่งดูมืออย่างนี้ไม่ใช่
อืม
เอาความรู้สึก เอาสัมปชัญญะในการเพ่งดู เอาสัมปชัญญะเพ่งเป็นผู้รู้และเฝ้าดูอาการแห่งกายที่มันปรากฏ แปรงฟันก็รู้สึกแปรงฟันหลับตาแปรงไปแปรงไป มันเป็นมโนทางจักษุวิญญาณตัวหนึ่งถามเป็นมโนไหมมันจะสร้างความรู้สึกว่ากำลังเคลื่อนอยู่มันมองไม่เห็นแต่ว่ามันรู้สึกได้ ใช่ไหมถ้าเป็นจักษุวิญญาณมันจะเห็นปรากฏชัดเป็นรูปถ้าเราทำเนี่ยมันเป็นรูปแฝงในรูปอยู่ถ้าเราทำมืออย่างนี้ก็ได้รู้สึก ตอนเราท่านนึกถึงแปรงสีฟันก็เหมือนแปรงสีฟันอยู่ในปากท่านแล้วเข้าไปมันยังเป็นได้เลย
อืม
เรากลิ่นยังออกมาได้เลย
ครับ
บางทีถ้าตกในภวังค์ของมันแหละมันก็เสียงยังออกมาได้เลยมันปรากฏออกมาได้ด้วยทางมโนจิตก็เราต้องเข้าใจเรื่องมโนจิตว่ามันเกิดขึ้นทำยังไงทำงานยังไงซึ่งข้าก็อธิบาย อาจารย์อธิบายเมื่อไหร่
อืม
มึงกลัวอธิบายแต่มึงไม่ฟังไงมึงเอาตัวเข้าไปแสดงแล้วมึงก็ทิ้งหมด นะครับมันก็งงพอพูดอีกไหมก็งงอีก พูดใหม่ก็งงอีกเพราะเราไม่ได้ไปสอดส่องเลยเอากลับไปวิภัชวาท
ครับ
มีหน้าที่ฟังอย่างเดียวถึงเวลาไปนั่งอาจารย์ฟัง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 แล้วก็ทิ้งไปแล้วก็มากินข้าวทำนู่นทำนี่ มันต้องไปวิภัชวาทท่าน ต้องไปศึกษาต้องไป แยกแยะแยกย่อย ซึ่งมันไม่ค่อยอยู่ในวิสัยเราเท่าไหร่ เราไม่อยู่ในวิสัยเราเท่าไหร่ แต่ถ้าเอาสังเวียนสักกระปุกอย่างเงี้ยโอเคเลยใช่ไหม อะไรเงี้ย น้ำอย่างนี้กินยาก ไม่น่าใส่มาเอาน้ำลงไปก่อน มันยุ่งยาก น้ำขวด2 ขวดนี่มันก็ พอแล้วน้ำแล้ว ไม่ต้อง
อันนี้มันเย็นเลยนะ
ยังเป็น
เย็นไหมเนี่ยเอาน้ำเย็น
งั้นการดูกายครับ ท่านแค่อธิบายการดูกายให้คนอื่นฟังท่านยังอธิบายไม่ค่อยได้อธิบายไม่ค่อยถูกเพราะท่านไม่ทำขึ้นมาเอง บอกความรู้สึกหรือจิตจำนงที่มันปรากฏทางจิตเราไม่ได้ ถ้าเราไม่สร้าง เป็นแล้วไม่แนบแน่นพอ ถ้าท่านอ่อนการดูกายอย่าไปพูดถึงอื่นๆเลยเพราะทุกอย่างอาศัยกายกายท่านมันเป็นอะไรรู้ไหม มันเป็นภพ และในภพก็มีอุปทานมีตัณหา มีเวทนา นะครับ
ครับ
มีเจตสิกทุกๆตัวแล้วก็มีผัสสะ มันมีผัสสะ นะแล้วมันก็ลึกมากกว่าเราจะเข้าใจท่านต้องหัดดูกายของท่านให้ดี ดูกายของท่านนะครับให้มันรู้ให้มันชำนาญ พอท่านดูกายของท่านรู้ไปชำนาญเนี่ยนะท่านจะมองเห็นและรู้จักเวทนา เพราะเวทนาอาศัยกายครับ แล้วท่านไปดูเวทนาอะไรคือเวทนาล่ะครับ เวทนาตัวนี้ก็คือความรู้สึกต่างๆที่มันปรากฏเด่นชัดขึ้นมาแล้ว ใช่ไหม ท่านจะมองเห็นอารมณ์ของตัวเอง อารมณ์ชอบ ไม่ชอบ ก็อาศัยการเพ่งดูเนี่ย พอดูแล้วเห็นแล้วอุ๊ยไม่ชอบแล้วมันจะเห็นก่อน เห็นก่อน